ตอนที่หนึ่ง ผมจะพูดแต่เนื้อหาที่สำคัญนะครับ เพราะถ้าพูดเนื้อหาที่ไม่ค่อยสำคัญมันจะเสียเวลามากเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยว่างด้วย <laughs> ยายหนูอย่าวิ่งหนีสิ ให้ข้าได้กินเจ้าซะดีๆ ฮ่าฮ่าฮ่า จะหยุดไม่ได้ ต้องรีบหนี ฉันชื่อหลัวจี้วี่ ปีนี้อายุสิบเจ็ดปี เป็นนักเรียนมัธยมปลาย เป็นคนตระกูลหมอผี ลูกสาวคนเล็กของตระกูลลั่ว แต่กลับโดนวิญญาณชั่วร้ายตามฆ่า ถ้าฉันหยุด ฉันต้องตายแน่ๆ เจ้าหนีไม่พ้นหรอกสาวน้อย ข้าจะไม่กินเจ้าแล้วเจ้าอย่าหนีสิ หลิวจี้วี่ อย่าเชื่อคำพูดบ้าๆของมันรีบหนีซะ จะโดนจับไม่ได้ ไม่นึกเลยว่าจะให้ข้าได้มาเจอกับหมอผีที่ไม่มีอิทธิฤทธิ์แต่กลับมีวิญญาณชั้นสูง ช่างโชคดีจริงๆนะเนี่ย ขอแค่ได้วิญญาณของเจ้าพลังของข้าก็จะแข็งแกร่งขึ้น ไหมข้ากินซะดีๆ จะบ้าเหรอ ฉันได้เป็นหมอผีโดดๆ ฉันเป็นหมอผีโดดๆครั้งแรกก็จะถูกฆ่าล้างแค้นแล้วหรือไง ไม่ได้นี่มันเสียหน้าตระกูลลั่วของเราเกินไป ฉันต้องแสดงอิทธิฤทธิ์บ้าง เจ้าปีศาจแกนี่ช่างกำเริบเสิบสานเกินไป ฉันจะไม่ให้แผนชั่วของแกสำเร็จหรอก ฉันหมอผีจื้อวี่แห่งตระกูลลั่ววันนี้ฉันจะสู้กับแกเอง ฮ่าฮ่าฮ่าสาวน้อย ยันก็เยี่ยมอยู่นะแต่เสียดาย เสียดายที่เธอไม่เจียมตัวพลังของเธอ ยันไม่เพียงแค่มีแค่พึ่งจากการเขียนถ้าหากพลังผู้เขียนยันลดลงเหมือนตัวเจ้าในตอนนี้ถึงยันจะดียังไงก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ยันนี่แม่ฉันเป็นคนวาดนะไม่คิดเลยว่ามันจะไม่ได้ผลแย่แล้ว เอาละเลิกดื้อซะแล้วให้ฉันกินซะดีๆ แกคิดว่าฉันโง่หรือไง รอให้แกมากินฉัน ฉันก็ต้องตายสิ ฉันต้องรีบหนี เจ้าคิดว่าจะหนีข้าพ้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า มึงเป็นเหี้ยอะไรกับฮ่าฮ่าฮ่าหัวเยอะจังไอ้เหี้ยผี ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ในบ้านมีสีสีมาปกป้องที่พ่อวาดอยู่ถึงวิญญาณจะร้ายกาจและแข็งแกร่งยังไงก็ไม่กลัวหรอก อ้า เลือดของหมอผีนี่ช่างอร่อยจริงๆ ฉันยังต้องยังต้องการอีก เจ็บจังทำไงดี วิญญาณร้ายนี่แข็งแกร่งเกินไป หรือว่าวันนี้ฉันต้องตายจริงๆ ทำไมพลังที่ฉันถึงต่ำ ทำไมพลังของฉันถึงต่ำขนาดนี้ ฉันอยากจะกลายเป็นหมอผีที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้จริงๆนะ ฉันไม่อยากตายหรือว่าจะไม่มีใครมาช่วยฉันจริงๆ พ่อ หม่ามี้ พี่ ยมโลก ซือเวียนเรื่องวิญญาณชั่วผู้สืบเป็นยังไงเป็นอย่างไรบ้างแล้ว เราได้พบร่องรอยเล็กๆน้อยๆของวิญญาณชั่วร้ายที่โลกมนุษย์แล้วขอรับ แต่ยังไงไม่พบกลิ่นอายของพระจิตศักดิ์สิทธิ์ขอรับ บางทีวิญญาณชั่วคู่กับพระจิตศักดิ์สิทธิ์อาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะขอรับ สืบต่อไป สืบต่อไป แค่มีเส้นสนกล แค่มีเส้นสนกลมันเขียนสนกลอีกในแม้แต่นิดเดียวก็ปล่อยไปไม่ได้ ฝ่าบาทเราสืบหากันมาสามพันปีแล้วนะขอรับ ท่านยังไม่ยอมถอดพระทัยอีกเหรอครับ ทำไมแหวนมนต์คาถานี้จู่ๆถึงได้เปล่งแสงคาถาออกมาล่ะ หรือว่าหม่อมแม่ไม่ได้หลอกข้าจริงๆ ฝ่าบาทขอรับ สามพันปีที่ท่านได้ใช้ทุกวินาทีแล้ว แต่ก็ยังหาพระจิตศักดิ์สิทธิ์ไม่เจอ หรือฝ่าบาทเชื่อจริงๆว่าแหวนเล็กๆวงนี้จะนำพาให้พบเจอจริงๆนะขอรับ ซือเวี่ย เจ้าเข้าใจ เจ้าไม่เข้าใจ ไม่ว่าจะผ่านมาเท่าไหร่ ล้มเหลวมาสักกี่หน ขอแค่มีความหวังเพียงนิดเดียวข้าก็จะไม่ยอมแพ้หรอกนะ หล่อนเป็นความโหยหาของข้า เป็นเหตุเดียวที่ข้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ไปกันเถอะซือเวี่ย ไปโลกมนุษย์ ขอรับฝ่าบาท นี่สินะพระเอกของกู โอ้ย ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ แอดรีบทำสุดฝีมือแล้ว มีคนเป็นกำลังใจให้ด้วยผู้ติดตาม หกร้อยยี่สิบสาม คนแล้ว ไปให้ถึง หนึ่งพัน ซับกันเลยทุกคน เรื่องเชโซแมนเดี๋ยวผมจะมาพูดทีหลังนะ ที่จริงว่าจะพูดตั้งแต่ตอนที่สามสิบแล้วเนาะ สามสิบเอออีหยังก็ เอออะไรนะ อืม อะไรนะ จากพี่ชายก็กลายเป็นสามีที่สมบูรณ์ ผมที่จริงผมว่าจะพูดแหละ แต่ผมไม่พูดดีกว่า เพราะทำไมเหรอ เพราะมันจะเสียบรรยากาศยังไงล่ะ บ๊ายบาย ตอนที่สอง เมียงหลงชวนณโลกมนุษย์ ฮึฮึสาวน้อย ข้านับถือเจ้าจริงๆ ไม่นึกเลยว่ามีพลังแค่นี้ก็ยังกล้ามารับมือกับข้า เป็นไงล่ะ หนีไม่พ้นแล้วใช่ไหม ยิ่งอยู่ยิ่งรู้สึกเลือนลาง เฮียเจ็บจังดูเหมือนว่าฉันต้องตกอยู่ในกำมือวิญญาณร้ายนี่จริงๆซะแล้ว หม่ามี้คุณพ่อพี่ชาย ขอโทษนะคะ ฉันไม่สามารถเจอพวกท่านได้อีกแล้ว แล้วก็เฉาต้าเว่ย ความผิดฉันเองขอโทษนะ หนึ่งชั่วโมงก่อนโรงเรียนมัธยมปลายหลงชวน เมืองหลงชวน เอล เป็นยังไงบ้างจือเว่ย มีของนั่นจริงหรือเปล่า อืม ฉันสังเกตดู หน้าต่างบานนั้นตรงชั้นสามมีแสงสีเขียวอยู่นิดๆ นั่นเป็นที่ที่วิญญาณร้ายอยู่ โอ้ มีจริงด้วย งั้นทำไงดีเธอสามารถฆ่าวิญญาณร้ายได้จริงหรอ ไม่ได้หรอก เพราะบรรพบุรุษของตระกูลลั่วรู้ซึ่งว่าคงจะเป็นวิญญาณร้ายแต่ก็ควรมีโอกาสที่ถูกช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่สถานการณ์ที่สุดวิสัยจริงๆ เราทำได้แค่กำราบไว้จะฆ่าทิ้งไม่ได้ นี่เป็นคำสั่งสอนของบรรพบุรุษที่ลูกหลานของตระกูลหลัวต้องรักษาปฏิบัติตาม นึกไม่ถึงเลยว่าคนตระกูลลั่วจะเป็นคนที่ใจดีแบบนี้ ไม่งั้นก็ขอให้หมอผีผู้ยิ่งใหญ่ช่วยกำราบวิญญาณร้ายที่หอเราด้วยสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันยังฉันก็ยังเป็นแค่หมอผีฝึกหัด แต่ยังไงฉันก็จะพยายามนะ อ๋อ แล้วก็ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วฉันเห็นบนนิ้วเธอสวมแหวนที่สวยมาก นี่เหรอ ไม่หรอกน่า ก็แค่แหวนธรรมดาวงนึง มีอะไรน่าแปลกใจตรงไหน เธอใส่แหวนที่นิ้วนางคงไม่เป็นเพราะมีผู้ชายคนไหนซื้อให้เป็นของขวัญแทนใจหรอกนะ จะเป็นของขวัญของแฟนฉันได้ยังไง ของถูกๆแบบนี้พูดอะไรเพ้อเจ้อน่ะ ในเมื่อมันไม่แพงก็เอาให้ฉันใส่เซ่ งั้นวันหลังละกัน พวกเราไปกำราบผีก่อนเถอะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเสร็จล่าช้าเกินไปนะ แหวนนี่ยืมไม่ได้นี่ แหวนนี่ให้ยืมไม่ได้นี่นะ วันนี้ต้องกำลังหายันต์ก็บังเอิญเจอของสีแดงกล่องหนึ่ง ข้างในนอกจากแหวนนี่แล้ว ยังมีสิ่งแปลกๆและตัวอักษรที่อ่านไม่ออกเขียนไว้อยู่ รู้สึกแหวนมันสวยก็เลยเอามาใส่ แต่ผลปรากฏว่าถอดไม่ออก แย่แล้วคงไม่ได้เป็นแหวนที่คุณพ่อซ่อนไว้เตรียมที่จะขอหม่ามี้หรอกนะ โชคดีที่พ่อแม่และพี่ชายไปเยี่ยมท่านนักพรตหลิวที่เขาเฉิงชิงเฉิงอีกสองสามวันถึงจะกลับมา ฉันถอดมันออกมาได้ก่อนที่พวกเขาจะกลับมาก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะ จือเว่ยฉันยังกังวลอยู่นะยังไงซะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เจอที่เธอจะกำราบผี จะไม่มีปัญหาจริงๆใช่ไหม อืม ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันเคยเห็นพ่อแม่กำราบมาหลายครั้งแล้ว ฉันยังขโมยยันที่หมามีเขียนเองออกมาด้วยนะ สบายใจเถอะน่า ครึ่งชั่วโมงต่อมา ฉันและฉันและซื่อจริงๆ ไม่คิดเลยว่าพลังวิญญาณร้ายแข็งแกร่งขนาดนี้ ต้าเวี่ยโดนทำร้ายจนสลบไปแล้ว และฉันได้รับบาดเจ็บแต่วิญญาณร้ายกลับไม่เป็นไรเลยแม้แต่น้อย โชคดีที่มีคนที่วิญญาณร้ายจะกินฉันที่เป็นหมอผีคนนี้ล่อล่อมันมาต้าเวี่ยคงจะไม่เป็นไรแล้ว บ้าจริง ไกลจากบ้านไม่กี่ก้าวแท้ๆ หรือว่าจะกลับไม่ได้จริงๆ ยอมแพ้ซะเถอะไม่มีใครที่จะมาช่วยเจ้าหรอกนะ ยอมให้ข้ากินซะดีๆเถอะนะ ผีเป็นผู้หญิงนะ แต่ทำไมกูพูดเป็นผู้ชายวะ ต้องขออภัยด้วย ฉันไม่อยากตายนะ ฉันไม่อยากกลายเป็นหมอผีน่าภาคภูมิใจของตระฉันอยากเป็นหมอผีที่น่าภาคภูมิใจของตระกูลปิ้วอ๋อใครกันที่พลังแข็งแกร่งขนาดนี้ ใครใครกันจะแย่งใยที่แย่งใยนี่กับข้าเหรอ รู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นใคร ข้าคือคนของวิญญาณชั่วคู่ยิ่งใหญ่นะ หายไป เกิดอะไรขึ้นวิญญาณร้ายตัวนี้ก็แข็งแกร่งอยู่นี่นาแล้ว ทำไมจู่ๆวิญญาณถึงหายไปได้ล่ะ นี่คือใครหรือว่าเป็นวิญญาณร้ายที่อยากกินฉันเหมือนกัน แต่ว่าเขาหล่อเกินไปแล้ว ผมสีเงินเปล่งแสง เย็นฉับแสงโชติช่วง ดวงตาสีทองใสเป็นประกาย ในที่สุดข้าก็หาเจ้าเจอแล้ว My God หล่อไม่พอเสียงยังเพราะเหมือนพี่ไปฉือด้วย ทำไมฉันถึงอยากร้องไห้หรือว่าเป็นเพราะกลัวเกินไป นี่มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มาฉากแรกมึงก็จูบกันเลยเหรอ ใจเย็นดิ ถ้าหากมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ มาเริ่มอ่านกันเลยนะครับ บ้าจริง นี่คือจูบแรกของฉัน ไม่คิดเลยว่าจะถูกเทพหรือผีที่ไม่รู้มาจากไหนขโมย นี่เขามาช่วยฉันเหรอ ถึงหม่ามี้จะบอกว่าห้ามพูดผีปีศาจเหล่านี้มั่วๆ ไม่ต้องกลัวมีข้าอยู่ก็ไม่มีใครสามารถทำร้ายเจ้าได้ แต่การที่ได้อยู่ในอ้อมกอดของเขา ฉันรู้สึกสบายใจมาก หลังของฉันเจ็บมากและก็เวียนหัวมากด้วย อ้อ แล้วก็ต้าเวี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นเป็นไงบ้าง ขอร้องละคุณช่วย ช่วยต้าเวี่ยเพื่อนสนิทของฉัน ไปวี่ หลิวมิงหง เจ้านี่จริงๆเลย ไม่สังเกตเลย ไม่สังเกต เห็นว่าเธอได้รับบาดเจ็บหรือไงวะ ยายบ้องเอ้ย บาดเจ็บหนักขนาดนี้แล้วยังจะห่วงคนอื่นอีก ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อีเวีย ขอรับฝ่าบาท จะพาพระชายากลับยมโลกไหมขอรับ ไม่ร่างกายคนธรรมดาอย่างเธอไม่เหมาะกับที่นั่น ข้าจะพาเขาไปรักษาบาดแผลที่บ้านก่อน ที่บ้านเหรอขอรับ ฝ่าบาททราบว่าบ้านของพระชายาอยู่ที่ไหนเหรอขอรับ ตามพันปีแล้วข้ากลับไม่รู้ เขาอยู่ที่ตระกูลลั่ว ฝ่าบาทหมายถึงตระกูลลั่วที่อยู่ในสี่ตระกูลยิ่งใหญ่เหรอขอรับ ขอประทานอภัยขอรับที่หม่อมฉันทำงานบกพร่อง ข้าโทษเจ้าไม่ได้หรอก นึกไม่ถึงว่าท่านอาจารย์จะ จะอีกช่างมันเถอะ เจ้าไปช่วยเพื่อนสนิทของเขาเถอะ ที่ชื่อเฉพาะอะไรเวี่ยนั่นล่ะ เขาน่าจะอยู่แถวๆนี้ หลังจากที่ช่วยเสร็จแล้วก็สืบหาเรื่องวิญญาณชั่วครู่สักหน่อย เสร็จแล้วก็ค่อยมารายงานข้าที่นี่ แต่ว่าฝ่าบาทขอรับ ไปจัดการเถอะ ฝ่าบาท ช่วยมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งไม่มีปัญหาแม้แต่นิดเดียว แต่ว่าคนของวิญญาณชั่วครู่ เมื่อกี้มันถูกฝ่าบาทโจมตีจนวิญญาณสาบสูญหายไปแล้วแม้แต่เศษเสี้ยวก็ไม่เหลือ กว่าจะได้เห็นร่างกายมันช่างเถอะขอรับ หม่อมฉันไปหาผู้หญิงคนนั้นก็ได้ขอรับ ถ้าพากย์ผิดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วก็อ่านไม่เก่ง แต่เรื่องนี้ผมผมอ่านมาคร่าวๆแล้วก็สนุกดีนะครับ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมไปหาดูเรื่องเชียร์ซอฟแมนกันนะครับ เฮ้ย ถ้าพวกมึงดูแล้วพวกมึงก็มาคุยกับกูด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะไอ้เหี้ย กูก็สนุกเลยเรื่องเหี้ยเนี่ยเชียร์ซอฟแมน กูเชียร์คุณมาคิมะนะไอ้สัตว์ ถ้าพวกมึงเอออยู่ฝั่งพระเอกมึงเป็นศัตรูกับกู ถ้าหากมีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เป็นตอนที่สี่แล้วเนาะ ที่จริงน่าจะพูดตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็กูหาตอน กูจำไม่ได้ว่าตอนนี้ตอนไหน ก็เลยพยายามให้มันเขียนว่าตอนที่สี่ เวียนหัวจังที่นี่คือที่ไหน ดอกไม้สวยๆเยอะแยะเต็มไปหมด ทำไมพวกเขาใส่ชุดโบราณนี่ เป็นชุดโบราณประเภทไหนกัน นี่คืองานแต่งงานเหรอ ทำไมหน้าตาเหมือนฉันแบบนี้นะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ช่วยฉันไว้เหรอ งานแต่งงานนี่คือจะกินเหล้าอากิกินนี่เหรอ อุ้ยขออภัยนะอ่านไม่ค่อยได้เลย ไม่ได้ กินไม่ได้นะ ถ้ากินแล้วก็จะไม่ได้พบกับเขาอีก บ้าชะมัด พูดออกเสียงไม่ได้ อย่ากินนะ เธอจะตาย อย่ากิน อย่ากินสิ หอบ ที่แท้เป็นแค่ความฝัน ไม่รู้สึกเจ็บบนร่างกายแม้แต่นิด กำหลาบผีกับเฉาต้าเวี่ยก็เป็นความฝันหรอฝันนี้นานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ที่แท้นี่ก็เป็นฝันหรอที่ฉันกลับร้องไห้จนตื่นสะดุ้งติ๊งต๊องจริงๆ <laughs> ติ๊งต๊องตรงไหน ฉันรู้สึกว่าออกจะน่ารักดีออก น่ารักหรอ ชมฉันแบบนี้ฉันก็เขินแย่สิ คนที่เสียงเหมือนเสียงกับพี่ไปฉือนี่คือ คุณ คุณ ทำไมถึงเป็นคุณ คุณอยู่ที่นี่ได้ไง เมื่อคืนเจ้าบาดเจ็บหนัก ข้าก็ทำได้เพียงพาตัวเจ้าที่สลบอยู่กลับมารักษาบาดแผลที่บ้าน เป็นไงบ้างดีขึ้นแล้วหรอ ที่แท้มันก็ไม่ใช่ฝัน นี่ฉันถูกชายคนนี้ช่วยไว้หรอเนี่ย พระเจ้าเขาหล่อมากจริงๆ มันไม่ใช่ที่จะเรื่องที่จะมาชมเขาว่าเขาหล่อ มึงคิดก่อนไหมว่าเขาจะเอาชีวิตมึงอะ ตอนที่ห้าต้องขออภัยกับเสียงรบกวน และถ้ามีเสียงรถก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ใจเย็นๆก่อน จีวี่จะถูกความหล่อหลงไหลไม่ได้ ยังไงก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายเป็นผีหรือปีศาจร้ายนะ ไอบรรยากาศสีชมพูนี่มันคืออะไรกัน เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าแดงแบบนี้ล่ะ ไม่สบายหรือเปล่า เมื่อคืนข้าผิด เมื่อคืนข้าผิดเอง ถ้าข้ามาเร็วกว่านี้เจ้าก็คงไม่บาดเจ็บ เมื่อคืนคุณช่วยฉันไว้เหรอ ขอบ ขอบคุณค่ะ ยายบ้องขอบคุณอะไรกันปาก ข้าปกป้องเจ้าไม่ดีแท้ๆ ข้าขอโทษ คนนี้เขาพูดขอโทษฉันทำไมกัน ถ้าเมื่อวานเขาไม่ได้มาช่วยฉันไว้ ฉันอาจจะไม่ได้พบเจอคุณพ่อคุณแม่อีกและพี่ชายด้วย เขาเป็นใครกันแน่ทำไมถึงดีกับฉันขนาดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเหมือนจะมีอะไรผิดปกติ ขอบ ขอบพระทัยที่เมื่อวานท่านได้ช่วยชีวิตของข้าไว้ คำโบราณกล่าวว่าแม้แต่บุญคุณเท่าน้ำหยดเดียวก็จะต้องตอบแทนดุจสายธารและยิ่งเป็นบุญคุณที่ช่วยชีวิตนั้น ข้าก็ควรจะตอบแทนท่านให้ดีที่สุด นอกจากนี้ท่านยังมีพระโฉมที่หล่อเหลาเยี่ยงนี้ แต่เรื่องนี้ท่านก็ทำไม่ถูกเพคะ ยายบ้องเจ้ากำลังพูดอะไร ไอ้ตาบ้าแกล้งทำเป็นฟังไม่รู้เรื่องหรือไง ใครเป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉัน นายรู้ดีอยู่แก่ใจไม่ใช่เหรอ แน่นอนว่าข้าเป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เจ้า แต่ว่าของที่ต้องใส่ข้างในมัน ของที่ต้องใส่ข้างในนั้นข้าใส่ไม่เป็น ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้เจ้า แต่ถ้าเจ้าต้องการแล้วก็ ข้าสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ แล้วค่อยมาช่วยเจ้าเปลี่ยนได้นะ หุบปากไปเลย ตาโรคจิต ใครอยากให้นายช่วยฉันเปลี่ยนชุดชั้นในกันวะ นายคิดว่าสำหรับฉันนายเป็นอะไรกันแน่ ข้าเป็นสามีของเจ้า การที่ช่วยเจ้าเปลี่ยนชุดนั้น เรื่องแบบนี้ก็ปกติไม่ใช่เหรอ สามี สามีอะไรกันฉันแต่งงานกับคุณตอนไหน พ่อแม่ฉันเห็นด้วยแล้วตอนไหน เราสองคนมีใบทะเบียนสมรสหรือยัง คุณมีหลักฐานอะไรบอกว่าฉันคือภรรยาของคุณ หลักฐานก็อยู่บนนิ้วของเธอไม่ใช่เหรอ หลักฐานอยู่บนนิ้วมือของฉัน หมายความว่าไงกัน